สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ lenso rtc ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Nitto 420 265 50 20 ปี 19 ดอกหนาๆ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้มีฝาครอบดุมใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ ดอกยางหนาทั้งชุดเลย ชุดนี้ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งาน ล้อแท้ lenso rtc ขอบ 20 นะคะ เดิมๆ สวยๆ นะคะ ล้อสวยยางสวยนะคะ ไม่มีเบียดหนักนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย ชุดนี้ราคา 21,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เบิกใหม่หลายหมื่นเลยนะคะ นี่ เป็นล้อแท้ lenso นะคะ พร้อมยาง Nitto ดอกหนาๆนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองออฟโรดสายลุย ล้อแต่งล้อเดิมล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลย นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ใส่กระบะ6รู ตัวสูงได้ทุกรุ่นเลยยกเว้นนาวาร่านะคะ นี่ สามารถเข้าดูสินค้าใหม่ๆในเพจร้านได้นะคะ จะมีลิงก์บอกตรงคอมเมนต์นะคะ เข้าไปดูได้เลย ชุดไหนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแม่ค้าจะลงรูปและราคาไว้ ในเพจร้านนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวยมากๆเลยชุดนี้